อยู่ข้างล่าง มาดูแลแล้วก็มาเห็นสภาพความเป็นอยู่ ทีนี้ก็เลยได้นำอาหารนำข้าวสารอาหารแห้งไข่ปลากระป๋องนะครับ แล้วก็เงินจำนวนหนึ่งมอบให้กับคุณป้าไปเบื้องต้นครับ แต่วันที่ผมมา ลงคลิปช่วยเหลือคุณป้าไปเขาก็มีคนทักมา
ค่ะ
เพื่อที่จะขอ ส่ง สิ่งของมาฝากให้คุณป้า
ค่ะ ชายกลับมาตอนเย็นค่ะ
ไปกลับมาตอนเย็น
ค่ะชายทำในเครือไม่ได้ทำเขาเขียวค่ะ ทำหลังเครือ
บัญชีอะไรนะครับ20
เดี๋ยวหนูช่วยให้นะคะ อะไรลูก
พจนาถทองห่อใช่ไหมครับ
ใช่ต้องขอบคุณให้เขาด้วยนะคะคนที่โอนเงินให้อะค่ะ
ครับผมเดี๋ยวลงเป็นคลิปให้เขาดูครับว่า
ขอให้เขาจงได้พบแต่ความสุขความเจริญนะคะ
ได้มาให้คุณป้า แล้วครับ
มั่งมีสีสุขค่ะบอกให้เขาด้วยค่ะ
ครับ
พอดีโพสต์ไม่เห็น ขอขอบคุณอย่าง
ก็เป็นสิ่งของที่มีผู้ใจบุญนะครับ บริจาคผ่านผมมาแล้วก็เป็นเงินนะครับที่ เขา โอนทำบุญมาผ่านผมนะครับ มามอบให้กับคุณป้าครับ ตอนนี้ก็ได้โอนให้คุณป้าเรียบร้อยแล้วครับ
จำนวนเงินนี่เยอะไหมฮะ
10,300 บาทครับทั้งหมด
คือเริ่มแรกนี่ที่เรามาช่วยครั้งแรกนี่คือยังไงครับที่เรามาตั้งแต่วัดครั้งแรกเลยก่อนที่จะ
อ๋อวันนั้นคุณป้าแกโทรไปขอความช่วยเหลือกับท่านผู้กำกับครับว่า ไม่มีตังค์เติมแก๊ส แล้วก็ทีนี้ ตรงนี้เป็นเขตรับผิดชอบของผมพอดีครับทีนี้ท่านผู้กำกับก็เลยสั่งให้ผมเข้ามาดูแลช่วยเหลือเบื้องต้น ผมก็เลยมาดูแลแล้วก็มาเห็นสภาพความเป็นอยู่ทีนี้ก็เลยได้นำอาหารนำข้าวสารอาหารแห้ง ไข่ปลากระป๋องนะครับแล้วก็เงินจำนวนหนึ่งมอบให้กับคุณป้า ไปเบื้องต้นครับแล้วทีนี้ผมก็เลย นึกขึ้นได้ว่าก่อนหน้านี้ได้ทำคลิปของ ที่ซื้อรองเท้าให้กับคุณลุงตาบอดครับลง TikTok แล้วทีนี้มีคนดูเยอะแล้วก็มีคนทักเข้ามา เพื่อที่จะขอทำบุญเพื่อที่จะซื้อกางเกงหรือว่าซื้อรองเท้าอะไรให้คุณลุงตาบอดครับ ผมก็เลยคิดว่างั้นทำ ลง TikTok ดีกว่าเผื่อจะมีคนอยากช่วยเหลือคุณป้าพอลงไปปุ๊บก็มีคนทักเข้ามาเพื่อที่จะส่งสิ่งของครับพวกนี้แล้วก็โอนเป็นเงินมาช่วยเหลือคุณป้าครับ
ตอนนี้ได้ข่าวว่ามีคนติดตามใน TikTok เราของเราเนี่ยเยอะมากใช่ไหม
ตอนนี้ก็แสนกว่า
โอ้ มีเราอยากจะขอบคุณคนที่ช่วยอะไรบ้างไหม
ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับผมที่ ได้ส่งของแล้วก็โอนเงินมาเพื่อ ช่วยคุณป้านะครับแล้วก็ผมก็ดีใจครับที่ผมได้ทำคลิปลงไปแล้วก็มีข่าวไปออกแล้วก็มีคนติดต่อมาช่วยเหลือมากมายก็ ตอนนี้คุณป้าก็ได้เตียงใหม่แล้วมีผู้ใจบุญนะครับซื้อเตียงให้คุณป้าแล้วก็มี อาหารน้ำ มีแมสมีเจลแอลกอฮอล์มามอบให้คุณป้าครับผม
ก็ดีใจค่ะพอใจค่ะได้มีกินค่ะ
แล้วมีเงินที่พอไหมครับเงินที่เขาให้มาเนี่ยถือว่า
ก็มีอยู่ค่ะ พออยู่ค่ะ
แต่เยอะยังครับ
ก็พอค่ะ เยอะค่ะ เขาก็มากันเรื่อยๆอะค่ะ
ครับ ตอนนี้คุณป้าได้ไปหาหมอได้ไปอะไรหรือยังครับมีเจ้าที่ของหน่วยงานรัฐเข้ามาติดต่อป้ายัง
ก็มีค่ะ แต่นี้หาหมอนี่เดี๋ยววันที่1ไปอีกค่ะเพราะหมอเขาก็
อืม
ดูแลอยู่เป็นห่วงอยู่ค่ะเพราะเราเป็นหลายโรคมาก
อ๋อ อือฮึตอนนี้คุณตาคุณป้าเนี่ยมองไม่เห็นเลยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะมองไม่เห็นค่ะจริงๆถามโรงพยาบาลได้เลย
อืม
ไปอะไรโรงพยาบาลเขาก็ดูแล
ครับ
พวกพยาบาลค่ะ
อืม